ใต้แป้น Story ฤดูกาลใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้บอกก่อนเลยเผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับ วันนี้เวลาตีสองครึ่ง pre-season เกมแรกระหว่าง Los Angeles Lakers พบกับ Brooklyn Nets นะครับ ส่วนช่องทางการรับชมหรือว่าถ่ายทอดสดเนี่ย ก็อาจจะเป็น League Pass นะ ถูกถูกลิขสิทธิ์ก็ควรจะดู League Pass นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าถูกลิขสิทธิ์จริงๆ League Pass นะครับ หรือว่าแอป เอ็น บี เอ ใครสะดวกดูเป็นรายคู่ก็ซื้อเป็นรายคู่ แต่ว่าซื้อ per team แล้วก็ทั้งฤดูกาลน่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ เอาละวันนี้ก็ขอแวะมาคุยกับถึงทีมเต็งแชมป์ซะหน่อยนะครับ นั่นคือ Brooklyn Nets นะครับ Brooklyn Nets ฤดูกาลนี้นี่คือเต็งแชมป์เต็งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเราตั้งคำถามดีๆว่าเฮ้ยมันพอจะเป็นแชมป์จริงๆหรือเปล่า มันยังมีจุดไหนหรือเปล่า มันยังมีคำถามอีกหลายคำถามนะครับ วันนี้ผมรวบรวม สิบ คำถามเกี่ยวกับ Brooklyn Nets ว่าพวกเขาดีพอหรือไม่ จะเพียงพอไหมกับการเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ไปลองรับฟังกันดูนะครับ ข้อแรกเลยนะครับคำถามแรกเลยนะครับ ต้องถามก่อนว่าขุมกำลังสำรองดีพอหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีโควิดอยู่ ซึ่งถ้าเสียใครไปสักคนเนี่ยขุมกำลังสำรองคุณทดแทนได้ไหม ตอนนี้แพตตี้มิลโอเค มันพอจะเล่นในเกมวงนอกได้ทดแทนได้หนึ่งคน แต่ว่าสมมุติถ้ามันหายไปพร้อมกันสองคนขุมกำลังสำรองตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ หรือว่าบูชบาวปีที่แล้วได้เล่นตัวจริงในในเกม small ball นะ ปีนี้อาจจะลงไปเป็น unit สอง จะผลักดันเขาและใช้เขาในรูปแบบไหนนะครับ หรือตำแหน่งวงในตรงนี้ทับซ้อนกันมากๆ ตอนนี้นะครับทีมอ่ะยังไม่รู้ว่าจะใช้ใครเป็นตัวแรกเบคกิฟฟินผลงานดีในเพย์ออฟจะใช้เขาหรือเปล่า หรือว่านิโคลัสเคกตันตัวนี้ก็ยังน่าใช้ลามาคัสอัลดิดเป็นยังไง แล้วก็ไอตัวพอลมิลแซปจะเป็นยังไง คุณจะใช้ใครในตำแหน่งวงใน เขาบอกว่าทีมที่ดีเนี่ยจะต้องมีตัวสำรองที่ดี ซึ่ง Brooklyn Nets เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ อาจจะต้องการวงนอกอีกสักหน่อยนะครับคำถามต่อมาคือ คุณจะบริหารจัดการเบคกิฟฟินลามาคัสอัลดิดและพอลมิลแซปยังไง ต้องบอกอย่างนี้ว่า สาม คนนี้แก่แล้วนะครับเบคกิฟฟินปีหน้าจะอายุ สามสิบสาม ลามาคัสอัลดิดอายุ สามสิบหก พอลมิลแซปอายุ สามสิบหก วงในคุณอายุเยอะทั้งนั้น เล่นเกมหนักรับแรงปะทะหนักๆเนี่ยไหวหรือเปล่าเบคกิฟฟินคุณจะดูแลเขายังไง เขาเป็นคนแก่ที่มีอาการบาดเจ็บ คุณจะต้องบริหารเวลาเขายังไง สักประมาณ ยี่สิบห้า นาทีต่อเกมไหม เพื่อไม่ให้เสี่ยงบาดเจ็บอีกครั้ง ถ้าเบคบาดเจ็บอีกที ยวบนะครับวงใน รวมทั้งรามาคัตอัลดิดมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่ จะเป็นยังไง ระหว่างฤดูกาลจะมีปัญหาอีกไหม ถ้าสองคนนี้เจ็บไปจะทำยังไง พอมิลแซปอายุ สามสิบหก แล้ว เขาไม่ใช่พอมิลแซปคนเดิม ณวันข้างหน้าเนี่ยในระหว่างฤดูกาลคุณจะใช้พอมิลแซปได้ขนาดไหน แล้วก็สามคนนี้ใครจะเป็นตัวจริง ตัวสำรอง ใครจะเป็นคนแรกที่ลง อันนี้ก็จะต้องมาบริหารความรู้สึกกันต่อนะครับ ข้อที่เก้าเนี่ยคือคู่แข่งที่จะมาแย่งแชมป์นะครับ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางสะดวกนะครับ ฝั่งตะวันออกเนี่ยหนักๆทั้งนั้น ฮีทก็เติมมาดี บูก็เติมมาดี นิวยอร์กก็ยังน่ากลัว ฟิลาเดลเฟียก็ยังน่ากลัวอยู่ และก็แชมป์เก่า Brooklyn Nets นะครับจะต้องเจอมิลวอกกี้บัคนะครับ มิลวอกกี้บัคเนี่ยยังแน่นเหมือนเดิม เขาบอกว่า สามประสานของมิลวอกกี้บัคเนี่ยยังโหดสัตว์รัสเซียมากๆ ยานิส อันเทนทูคัมโปยังเป็นผู้เล่นระดับท็อปของลีก top three ต้องมียานิส รวมทั้งคริสมิดเดิลตันยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้ว เล่นยิ่งเล่นยิ่งดีนะ ผมมองว่าคริสมิดเดิลตันเนี่ยสามปีหลังเนี่ยเขาดีขึ้นเรื่อยๆ จูฮอลิเดย์ลงมาเติมเต็มทีมได้ และอย่าลืมว่ามิลวอกกี้บัคเนี่ยจะได้ดอนเต้ดิวิเซนโซกลับมาร่วมทีมอีกหนึ่งครั้ง มิลวอกกี้บัคยังน่ากลัวอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าทางสบายนะครับในฝั่งตะวันออก ข้อที่ เจ็ด ขนาดของวงใน เคกตันก็ตัวไม่ใหญ่มาก เบคกิฟฟินก็เป็น power forward ลามาคัตอัลดิดก็ power forward พอมิลซับก็ power forward ไอ้พวกนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้น ถ้าเจอทีมที่กำลังคั่วแชมป์กันอยู่เนี่ย คุณลองดูมิลวอกกี้บัคนะครับ ยานิสกับบุ๊กโลเปสเนี่ยเกือบ เจ็ด ฟุต ถูกไหมใหญ่ๆทั้งนั้น เดวิดกับเดไวท์ก็แน่นๆทั้งนั้น เขาบอกว่าเกมวงในเนี่ยยังเป็นรองเรื่องขนาดตัวอยู่นะครับสำหรับเน็ตข้อที่หกนะครับเขาก็ยังตั้งคำถามว่าสตีฟแนชเป็นของจริงหรือเปล่าฤดูกาลที่แล้วสตีฟแนชหมุนตัวได้ดีมากๆ แต่ว่าตัวผู้เล่นมันมีอาการบาดเจ็บ มันไม่สามารถใช้ชุดเต็มๆได้ มันก็ยังเกิดคำถามว่าแนชเนี่ยดีพอจะพาเน็ตเข้าชิงหรือเปล่า ข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าตัวสำรองไม่มีใครยกระดับตัวเองขึ้นมาช่วยทีมได้ เขาบอกว่าทีมจะเป็นแชมป์เนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยพอทิสของมิลวอกกี้บัคเล่นได้ดีมากตัวสำรอง หรือว่าฟีนิกซ์ซันเนี่ยมีอาจารย์หนูคาเมรอนเพลก็ขึ้นมาเล่นได้ดี ตอนเลเกอร์ได้แชมป์ก็มีลอนโดขึ้นมาโดดเด่น แต่ว่าในเน็ตเนี่ยมันมันยังไม่มีตัวสำรองที่ดีๆแบบนั้น และมีมาตรฐานแบบสิบกว่าคะแนนลงมาแล้วช่วยทีมได้เลย อันนี้เป็นหนึ่งปัญหา รวมทั้งผู้เล่นตัวจริงอย่างโจแฮร์ริสเวลาเข้าเพย์ออฟก็ยังออกทะเล เขามองว่าถ้าไม่มีตัวมาเสริมสามตัวหลักเนี่ยลำบากนะครับสำหรับเน็ตข้อที่สี่เนี่ยเขาอยากจะเทียบว่าสามประสานของ Brooklyn Nets เนี่ยดีกว่าเลเกอร์จริงหรือเปล่า ถ้ามองสามประสานของเน็ตเนี่ย เค ดี ไครี ฮาร์เดนพวกนี้เก่งมากๆ เล่นได้ทั้งวงนอกวงใน แต่ของเลเกอร์เนี่ยมีปัญหาเรื่องวงนอก แต่ทะลวงในได้ดีกว่า ซึ่งเขาก็ยังถามจริงๆว่ามันใครดีกว่ากัน มันต้องเกิดคำถามว่าใครจะดีกว่ากันสำหรับ สามประสานชุดนี้นะครับ ข้อที่สาม ไครีเออร์วิงนะครับ ไครีเออร์วิงนี่คือหนึ่งใน point guard ที่ดีที่สุดในยุคนี้หนึ่งคน เป็นคนที่เลี้ยงบอลระดับตำนาน ทำสกอร์ได้ทุกรูปแบบทั้งวงในและวงนอก แต่ว่าไครีเออร์วิงก็ยังมีปัญหาส่วนตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ระยะหลังๆ ลงเล่นเนี่ย ผมว่าอาการบาดเจ็บเขารบกวนตลอดทั้งอาชีพนะ รวมถึงเรื่องวัคซีน ไครีเออร์วิงยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนนะครับ อาจจะยังยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ข่าวล่าสุดก็คือยังไม่ฉีดวัคซีนอยู่ ซึ่งถ้าเขาไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาอาจจะลงช่วยทีมไม่ได้ คราวนี้คุณจะจัดการไครียังไง จะทำยังไงให้เขาบาดเจ็บน้อยๆ แล้วก็ปัญหาส่วนตัวที่ปีที่แล้วหายตัวไป ปีนี้อาจจะเกิดขึ้นอีก ก็ไม่แน่เหมือนกัน ซึ่งสามปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนการหายตัวปัญหาการบาดเจ็บ คุณจะต้องดูแลไครีให้ดี ถ้าขาดไครีไปหนึ่งคน โอกาสลุ้นแชมป์ก็จะลดลงไปอีกนะครับ ข้อสองเนี่ยคือเจมส์ฮาร์เดนเขาบอกว่าก่อนหน้านี้การผสมผสานกันระหว่าง เค ดี กับไครีเนี่ยมันเป็นทีมที่ดูน่ากลัวแล้วก็เป็นดูดีมากๆ แต่พอเอาเจมส์ฮาร์เดนมาหยอดเข้าคู่นี้ปุ๊บ มันกลายเป็นโคตรทีมไปในทันทีนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่มีเจมส์ฮาร์เดน ถ้าเจมส์ฮาร์เดนยังเกิดอาการบาดเจ็บแบบปีที่แล้ว ลงเล่นได้ความฟิตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถช่วยทีมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่คุณจะชนะบัคกับเลเกอร์ก็ยากมากๆ ข้อสุดท้าย เค ดี จะได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ เควินดูแรนต์หลายสื่อรวมทั้งตัวผมเนี่ยยกให้เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกณวินาทีนี้ แต่ก็มีคนอีกมากมายที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็คอยค้านว่าดีจริงหรือเปล่า เควินดูแรนต์นะครับตลอดทั้งอาชีพมีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำในทีม ตอนเขาอยู่กับเต่าที่ โอ เค ซี เนี่ยเขาก็ไม่สามารถพาทีมทะลุไปถึงชิงแชมป์ได้ ไม่สามารถทะลุประหลอดไปคว้าแชมป์ได้ หรือว่าตอนย้ายไปซบ Golden State Warriors ไปช่วยเขาได้แชมป์แต่ก็ไม่ใช่ตัวนำพอออกจากทีมมาก็ทำตัวไม่ดีกับทีมเก่า เขาบอกว่า เค ดี เนี่ยมีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำ ณ วันนี้ทีมมันเต็มๆละ แล้วก็คุณสมบัติผู้เล่นในมือมันเพียบพร้อมละ มันถึงเวลาที่ เค ดี จะได้พิสูจน์ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า แม้ว่าสื่อจะยกย่องแต่ฤดูกาลหน้าจะเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเขาของจริงหรือแค่สื่ออวยนะครับอ่ะคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ คำถามที่เกิดขึ้นกับ Brooklyn Nets คืนนี้ย้ำอีกครั้งตีสองครึ่งนะครับ เน็ตกับเลเกอร์ตัวจริงอาจจะลงกันไม่ครบแต่อย่างน้อยมี เอ็น บี เอ ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ